หาว ง่วงอีก อ่ะมีตังก็อยากเล่นเหรอลูกหืม มีตังก็อยากเล่นเหรอลูก มีตังอยากเล่นเหรอ เอ้ยมีตังก็อยากเล่น มาเล่นมาลูกเตะมา เตะมาหายายเร็ว แรงสิลูก ไปนู่นแล้ว เร็ว วิ่ง วิ่งเลย ส่งมาส่งมา ส่งมา แรงๆสิลูก ไม่มีแรงเลยนะเนี่ยหนูอะ แรงๆเตะแรงๆส่งมา เร็ว เตะ เก่งมาก ที่ เตะมา <laughs> ส่งมาลูกส่งมาส่งมาแรงๆ ส่งมาส่งมาเออ ส่งมาส่งมา เออเก่งมากเก่งมากอ่ะส่งมาส่งมา เก่งมากส่งมาส่งมา เตะ แรงๆสิลูกไม่มีแรงอ่ะเนี่ย ส่งมาส่งมา ขี้เกียจมากเลยนะปีเตอร์เนี่ย เดี๋ยวก็เป็นแมวอ้วนหรอกไม่ออกกำลังกาย เดี๋ยวก็เป็นแมวอ้วน แรงๆสิลูก แรงๆ <laughs> เออท่าก็ขี้เกียจจริงๆแล้วเนี่ย ฮะ
มีตัง
เอาแรงๆสิลูก ส่งแรงๆสิลูก ไม่เตะค่อยจัง